ไปนั่งกรรมฐานเพียงลำพังในโบสถ์บางครั้งก็เห็นไปเดินจงกรมอยู่ในป่าริมคลองบางหลวงเพียงลำพัง พระอาจารย์พรหมยังได้เล่าอีกว่าสามเณรโต๊ะมักจะชอบเก็บตัวอยู่เงียบๆพูดน้อยแต่ช่างซักช่างถามในข้อธรรมต่างๆครั้นเมื่ออายุครบยี่สิบปีท่านก็ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุณพัทธสีมาวัดประดู่ฉิมพลี เมื่อวันอังคารเดือนแปดขึ้นเจ็ดค่ำปีมะแมตรงกับวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันสี่ร้อยห้าสิบ เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที โดยมีพระครูสมณธรรมสมาทานแสง วัดปากน้ำภาษีเจริญเป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูอัครานุสิทธิ์ผ่องวัดนวลนรดิศเป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระครูธรรมวิรัตเชยวัดกำแพงเป็นอนุสาวนาจารย์ มีฉายาในพระพุทธศาสนาว่าอินทสุวรรณโน เมื่อท่าน